แต่ว่ากว่า สาม เดือนแล้วนะคะ ที่ผู้ชุมนุมโดยเฉพาะเวทีแจ้งวัฒนะเนี่ยเขามีการปิดถนนทำให้สถานที่ราชการหลายพื้นที่ไม่สะดวกในการที่จะอำนวยความสะดวกก็ต้องย้ายไปตามจุดต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ อย่างสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเองเขาก็ย้ายไปใช้สถานที่ในศูนย์การค้านะคะทำให้สถานที่ค่อนข้างที่จะแออัดพอสมควร รองรับผู้ที่มาใช้บริการ สองพัน คนต่อวันก็ทำให้มีปัญหาขลุกขลักบ้าง ไปติดตามรายละเอียดจากรายงานกันค่ะ
เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่สุภชา ศัพท์อุดมชัย เจ้าหน้าที่ประสานงานโรงเรียนนานาชาติเอกชนย่านรามอินทรา ต้องพาครูชาวต่างชาติมาทำเรื่องขออยู่ต่อในประเทศไทยหรือทำวีซ่า สุภชาเล่าว่าตั้งแต่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองย้ายมาทำการจากศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ มาเป็น Imperial World ลาดพร้าวชั่วคราว ทำให้เธอต้องปรับเปลี่ยนเส้นทางและเผื่อเวลาในการเดินทาง รวมทั้งในแต่ละวันคนมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งสถานที่ค่อนข้างแออัด แต่ก็ยังดีที่เจ้าหน้าที่ยังสามารถประสานงานและเดินระบบต่อไปได้
ก็แน่นอนว่ามันต่างกันมาก เพราะว่าระยะทางอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยู่กึ่งกลางอยู่แล้วค่ะ ทางโรงเรียนก็อยู่กึ่งกลางระหว่างรามอินทราทางแจ้งวัฒนะกับทางลาดพร้าว แต่ว่าในเรื่องของความสะดวกสบายในการติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะยากยากขึ้น เพราะว่า เจ้าหน้าที่น้อยลง ชาวต่างชาติเยอะกว่าเดิม แล้วก็สถานที่คับแคบค่ะ
เช่นเดียวกับผู้มาใช้บริการรายอื่นๆหลายคนยังสับสนกับระบบและต้องเผื่อเวลาเดินทาง บางรายต้องมารอตั้งแต่ แปดโมงเช้า เพื่อเตรียมรอคิวก่อนที่ศูนย์การค้า Imperial World ลาดพร้าวจะเปิดให้บริการ เพราะเจ้าหน้าที่ที่นี่ต้องปรับเวลาเปิดและปิดบริการใหม่ คือเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที และปิดทำการเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ส่วนใหญ่ทุกคนเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น และพยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์
I think it's very good. Uh, based on the current situation in Bangkok, I understand why you had to move. Uh, I think the service here is very good, and I've had no problems at all. Very good.
พลตำรวจตรีกฤษดาสุรเชษฐพงศ์ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งเปิดเผยว่าทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้วางแผนสถานที่รองรับไว้ก่อนที่จะมีม็อบปิดกรุงเทพมหานคร ถึงแม้จะมีสถานการณ์การชุมนุม ทางหน่วยงานก็ต้องวางแผนย้ายจุดบริการเพื่อรองรับบริการประชาชนได้ ซึ่งนอกจากจะแบ่งการให้บริการที่ศูนย์การค้า Imperial World ลาดพร้าวแล้ว อีกหนึ่งจุดบริการอยู่ที่ศูนย์การค้าเมเจอร์สาขาสุขสวัสดิ์ในช่วงกลางวันต้องให้เจ้าหน้าที่สลับหมุนเวียนกันพักเพื่อให้งานทันต่อการให้บริการประชาชน ซึ่งยอดผู้มาใช้บริการทุกศูนย์เฉลี่ยแล้วมากถึงวันละ แปดพัน คน
ซึ่งตรงห้างเองเนี่ยเราก็ไม่หยุดพักกลางวันนะครับเพื่อช่วยเร่งระบาย เพราะว่าด้วยข้อจำกัดของสถานที่นะครับทั้งสองที่เพราะแต่ก่อนเนี่ยเรามีที่ศูนย์ราชการก็รองรับเยอะเยอะอยู่แล้วนะครับพอมารวมสองที่เนี่ยก็ค่อนข้างสถานที่ค่อนข้างค่อนข้างแน่นนะจำกัด แต่เจ้าที่ก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ
แม้ที่ผ่านมาศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส จะพยายามเจรจาขอให้ผู้ชุมนุมที่บุกสถานที่ราชการออกจากพื้นที่เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าไปใช้บริการได้แต่ก็ไม่ได้รับความร่วมมือซึ่งสอรสเตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่ปิดล้อมสถานที่ราชการรวมทั้งหมด สามสิบห้า คดีโดยเป็นกลุ่มกปปสจำนวน สามสิบสอง คดีที่เหลือเป็นกลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย สาม คดี